เรื่องที่ไพ่อยากสปอยในวันนี้ขอเช็คพลังงานคุณก่อนนะคะ อืม ราชาถือไม้ เอ๊ะ คุณกำลังมี passion กับอะไรอยู่ กำลังมี passion กับอะไรอยู่บางสิ่งบางอย่าง ราชาถือไม้นะ มันเป็นคนที่อยู่ในแสงสว่าง เป็นคนที่ให้แรงบันดาลใจผู้คน เป็นคนที่เป็นผู้นำ สามารถนำพาคนหมู่มากให้เขาแบบว่าประสบความสำเร็จในชีวิตได้ เออ ราชาถือไม้เท้า เป็นคนที่มีไฟในตัวเอง มีภาวะผู้นำสูง ปรับตัวเก่ง ถ้าเกิดมีพลังงานตามนี้นะคะ ไปฟังกันต่อว่า มีสารใดจากไพ่อยากจะบอกคุณ เออ เรื่องที่ไพ่อยากสปอยแม้ตะกี้หัวข้อจะไม่ได้ละ เออ ราชาถือไม้เท้า โอ้ วิสัยทัศน์กว้างไกล แล้วก็เป็นคนที่มีแรงบันดาลใจอยู่ในตัวเองตลอดเวลา แล้วก็นำพาคนรอบข้างให้สามารถประสบความสำเร็จในชีวิตด้วยนะคะ ชะตากำลังจะพลิกจะเปลี่ยนจะผัน ผันเปลี่ยนเวียนวน Wheel of Fortune วงกงล้อโชคชะตาหมุนแล้ว ตอนนี้อาจจะเจอสถานการณ์ที่มัน มันอึดอัดแน่น แน่นท้อง <laughs> อึดอัดแน่นอกต้องยกออกนะ ล่าสุด เออ สี่ถ้วย อัศวินถือไม้ แต่คุณก็ยังคงมีแรงขับเคลื่อนตัวเองอยู่นะคะ สิบดาบนั่นไงกูว่าละ ว่าละ เออ สถานการณ์สี่ถ้วยมาค่อนข้างแน่น แน่นอกแน่นใจ ไปทางไหนต่อก็ไม่ได้ สิบดาบจบแล้วค่ะทุกคน Wheel of Fortune ทำงาน สิบดาบ Wheel of Fortune อยู่ตำแหน่งเดียวกัน เออ ทุกอย่างมันกำลังจะหมุนเวียนเปลี่ยนผ่านเปลี่ยนผัน เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ หากคุณมีเป้าหมายในตัวเอง ตั้งเป้าหมายไว้ ตรงนู้น ตั้งไว้ ทำปัจจุบันให้ดีที่สุด เออ เพราะว่าพลังไฟในตัวคุณค่อนข้างสูง อัศวินถือไม้เท้ามาสองใบพร้อมกัน เหตุการณ์อาจจะดูล่าช้า อาจจะดูไม่ได้ดั่งใจ แต่ให้มั่นใจไว้ว่าสิ่งนี้ได้รับการนำทางจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบน ข่าวดีกำลังจะมาถึงคุณ ข่าวดีที่คุณรอคอยไม่ว่าจะเรื่องอะไร ข่าวดีที่คุณรอคอยไม่ว่าจะเรื่องอะไร ไม่รู้ฟังมาอ่านไพ่รู้เรื่องหรือเปล่า เพราะว่าพลังงานใบแรกก็คือว่าเป็นคนที่มีไฟมีแรงบันดาลใจ สามารถนำพาผู้คนให้ประสบความสำเร็จในชีวิตได้ เป็นผู้นำท่านหนึ่ง เป็นผู้นำที่มีไฟในการขับเคลื่อนตัวเอง ขับเคลื่อนองค์กร ขับเคลื่อนคนรอบข้างได้ เออ นั่นแหละ ตอนนี้ชะตาชีวิตของคุณกำลังเปลี่ยนผ่านไปสู่จุดที่มัน มันดีขึ้น มันชัดเจนขึ้น ชีวิตของคุณนั้นจะได้ เขาเรียกว่าอะไร ต่อยอดไปในจุดที่มันดีขึ้น แต่ตอนนี้คุณอาจจะเจอสถานการณ์ปัญหาที่มันค่อนข้างเซ็ง เบื่อเซ็งนอย สี่ถ้วยเนี่ย เบื่อเซ็งนอย ไม่อยากจะอยู่ตรงนี้แล้ว อยากจะกระโดดออกไปจากตรงนี้สักทีละ เออ สิบดาบเนี่ย ทุกอย่างมันจบสิ้นแล้ว ทุกอย่างปัญหาต่างๆนานาที่มันทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจ มันจบสิ้นลงไปแล้วนะคะ อืม ให้เก็บไฟในตัวคุณเอาไว้เพื่อขับเคลื่อนตัวเองออกมา สภาวะ เอ้ย ไม่ใช่สภาวะ หมายถึงว่าศักยภาพคุณนั้นมัน มันควรที่จะไปไกลกว่านี้ มันควรที่จะไปไกลกว่าจุดนี้ กว่าจุดนี้ เออ สิ่งนี้กำลังทำงานให้คุณอยู่เงียบๆ เพราะฉะนั้นแล้ว ให้เก็บไฟในตัวคุณไว้ แล้วก็โฟกัสตัวเอง ทุกอย่างอาจจะดูล่าช้า มันอาจจะล่าช้าเพราะอะไร ล่าช้าเพราะคุณมัวแต่มาเบื่อมาเซ็งไง เออ ให้โฟกัสตัวเอง อย่าไปโฟกัสสิ่งอื่น โฟกัสตัวเองเท่านั้น ฉันบอกว่าโฟกัสตัวเองก็คือโฟกัสตัวเอง โฟกัสตัวเองทำยังไงแม่ อยู่กับตัวเอง ทำในสิ่งที่ตัวเองต้องทำ มีหน้าที่อะไรทำแค่นั้น เออ อยู่กับตัวเองนะคะ ถ้าเกิดว่าใครว้าวุ่นมากๆก็ทักแชทบ้านเขียวมาเดี๋ยวส่งภาพระบายสีไปให้ เธอจะได้อยู่กับตัวเองจริงๆ แล้วนั่งนั่งระบายสีเนี่ย นั่งนั่งนอนนอนระบายสีเนี่ย แต่ถ้าเกิดว่าไม่ชอบระบายสีเลยแม่ทำไงดี ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดก็พอแล้ว ถ้าเอาจิตเอาใจไปส่งออกนอกนะเธอ ทุกอย่างมันจะล่าช้า มันจะล่าช้า เพราะว่ามัวแต่เอาใจไปฝากคนอื่นไว้ ไม่ไม่สนใจข้างในตัวเองไง บางทีบางอย่างถ้าเราโฟกัสตัวเองทำอะไรกับตัวเองเพลินๆเนี่ย มันจะทำให้เรา ลืมทุกสิ่งทุกอย่างไปในชั่วขณะ อย่างไมค์ทำอะไรไมค์วาดรูป ไมค์ทำถักกำไลถักเชือก ทำงานอดิเรกของตัวเองเนาะ แล้วก็ หรือไม่ก็นั่งสมาธิเนี่ย มันทำให้ไมค์ได้อยู่กับตัวเองจริงๆ ได้โฟกัสตัวเองจริงๆ คือสิ่งที่ครูไมค์สอนมาตลอดเลยว่าไม่ว่ามึงจะเจออุปสรรคอะไร มึงโฟกัสตัวเองก่อน แล้วที่ผ่านมาไมค์โฟกัสตัวเองแล้วไมค์ไม่เจ็บปวดเลยทุกคน ถามว่าไมค์มีอารมณ์ความรู้สึกไหมมี ไมค์นอย ไมค์เบื่อ ไมค์เซ็ง ไมค์ แล้วก็รู้ไง ก็รู้ว่าตัวเองนอยตัวเองเบื่อตัวเองเซ็ง แต่ว่าต้องเอา ต้องดึงใจตัวเองขึ้นมาให้ทัน ชัดเจนกับตัวเองให้มากนะคะ แล้วก็ข่าวดีมันจะมาถึงคุณ อืม คุณรอข่าวดีเรื่องอะไรมันก็จะมาเรื่องนั้นแหละ นี่ ปล่อยวาง move on พลังของคุณมันมีมากเกินกว่าที่คุณจะมาอยู่ในพื้นที่ที่มันแบบ ไม่ตอบโจทย์ต่อสภาวะจิตใจคุณนะคะ เออ move on สิ่งไหนมันพังแล้ว มันล้มไปแล้ว เอามาคืนไม่ได้ ปล่อยมันทิ้งไปนะ โอเคเนาะ อืม นี่ ยืนหยัดในตัวเองเข้าไว้นะคะ เก็บไฟ เก็บแรงไว้สำหรับขับเคลื่อนตัวเองไปสู่จุดที่ดีกว่าที่ใช่กว่า ขอคำแนะนำจาก สี่สิบสี่ Oracle Homemade Handmade ทำเองใช้เองนักเลงพอ หนึ่งใบ การปลุกพลังใหม่นี่ไง การปลุกพลังใหม่ ต้องบอกพลังงานคุณไฟมันเต็มเปี่ยมอยู่แล้ว แต่ว่าด้วยความที่คุณเจอสถานการณ์ที่มันทำให้คุณอาจจะแบบรู้สึกว่า พลังมันตก energy ตก ไฟตก แล้วก็รู้สึกหมดไฟในการที่จะไปต่อ แต่ให้คุณรู้ไว้เลยว่าถ้าคุณที่มีพลังงานตรงตั้งแต่ใบแรกเนี่ย ชะตากำลังพลิกกำลังเปลี่ยน เพราะ Wheel of Fortune มันกำลังมา มันก็คือส่งสถานการณ์ที่ทำให้คุณรู้สึกเบื่อรู้สึกเซ็งมาเพื่อทดสอบสภาวะจิตใจของคุณว่า คุณจะยืนหยัดในสิ่งที่คุณจะทำต่อจากนี้ไหม หรือคุณจะเอาใจไปฝากกับสถานการณ์ที่มันแบบอีหยังวะ สถานการณ์ที่มันแบบว่า โอ้โห ประสาทแดกมากแต่ละวันนะคะ เก็บไฟของคุณไว้นะคะ เพื่อปลุกพลังใหม่ ปลุกพลังใหม่ขึ้นมาเลข สามสิบสาม นะคะ Awakening Energy ปลุกพลังใหม่ขึ้นมา บันไดแห่งการตื่นรู้ บันไดแห่งการตื่นรู้ใต้สำรับ มันหมายถึงอะไร มันเหมือน Wheel of Fortune มันเหมือนสี่ถ้วย มันเหมือนสิบดาบ บันไดแห่งการตื่นรู้ คนที่จะตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ หรือว่าคนที่จะเข้าใจชีวิตได้ต้องผ่านความยากลำบากในชีวิตมาก่อน ขออนุญาตยกตัวอย่าง อ่า ป๋าต๊อบกับคุณปีใหม่ คุณป๋าต๊อบคุณปีใหม่ เราเห็นข่าวของเขามาค่อนข้างหนาหูสมัยแต่ก่อนเรื่อง เรื่องราวที่มันไม่ค่อยจะน่ารัก แต่ตอนนี้คือเขาได้เข้าสู่กระบวนการการ ตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ เขาได้รู้ว่าชีวิตมันก็แค่นี้ เออ เขาได้เข้าใจชีวิตแล้วเขาก็นำพลังเหล่านั้นไปส่งต่อเพื่อนๆ คนที่เขากำลังติดอยู่กับในปัญหา เออ ในเรื่องของการแบบใช้ซาวด์อะไรตาม ตามโซแพลนของเขาอะตอนเนี้ย เขาเข้ากระบวนการตรงนั้นแล้วอะ คือมันต้องผ่าน มันต้องผ่านเรื่องราวเลวร้ายมาก่อน มันต้องผ่าน จุดที่เรารู้สึกไม่พอใจกับชีวิตมาก่อน ไม่ว่าคุณจะฐานะใดอายุเท่าไหร่ แต่ปัญหาชีวิตที่มันเข้ามามาให้เรานั้นได้เรียนรู้และตระหนักรู้ว่าชีวิตเราสุดท้ายแล้วมันต้องการอะไร นั่นแหละ อันนี้คือมายกตัวอย่างที่เห็นภาพชัด เพราะว่าเพราะว่าเขาคือคนดัง แล้วก็ตอนนี้เขาก็เข้าสู่กระบวนการแบบไอ้ไอ้เขาเรียกว่าอะไร การตื่นรู้แล้วอยู่ในในในวงการ spiritual ที่เราจะรู้รู้รู้จักกันดีในเรื่องของสายพลังงานที่เราเห็นเขาออกมาออกทีวีหรืออะไรพวกเนี้ย ช่วงเนี้ยนะคะ อืม นั่นแหละ สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับคุณมันคือบันไดแห่งการตื่นรู้ อยากให้คุณนั้นนำไฟนำ passion ในตัวเองนั้นไปใช้ให้ถูกที่ถูกทิศถูกทางนะคะ เพราะว่าการที่คุณเจออุปสรรคในครั้งนี้มันกำลังปลุกพลังให้คุณนั้นขึ้นมายืนหยัดเป็นตัวของตัวเอง แล้วก็อยู่ในที่ที่มันถูกต้องถูกที่ถูกทาง แล้วก็เจอคนที่ถูกต้องถูกที่ถูกเวลาเช่นเดียวกัน เออ ไม่รู้คลิปนี้ เจ็ดนาที ยี่สิบ กว่าวินาทีเนี่ยอ่านแล้วฟังรู้เรื่องไหม ถ้าฟังรู้เรื่องก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะคะ ใครที่กำลังเจอการเปลี่ยนผ่านในชีวิตการเปลี่ยนแปลงหนักๆใหญ่ๆนะช่วงนี้นะ ทักทายมาพูดคุยได้ที่บ้านเขียวนะคะ มายินดีรับฟังทุกเคสเลยนะคะ ค่าบริการการดูดวงก็คืออยู่ในนั้นถูกมากถูกจริงๆ